สวัสดีค่ะ รายงานสภาพฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตกจนน้ำเนี่ยขึ้นมานี่นะคะเขาไหลไม่ทันนะคะ นี่ไหลมาจากตรงนี้นะคะ ใบไม้ก็ยังไม่เด็ดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ฟ้าร้องนะคะ ฟ้าร้องกลัวเสียงฟ้ามากที่สุดเลยค่ะ นี่นะคะ ตกแรงดูฝนตกนะคะ เนี่ย ถ้าตกเยอะๆนะคะ น้ำเขาก็จะท่วมเข้ามาในนี้เลยล่ะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยไหลเข้ามาแล้วนะคะ ค่ะฝนฝนตกแรงจริงๆค่ะ ค่ะ นี่ตกแรงมากเลยนะคะ ดูน้องหมาก็ต้องล็อกเขานะคะ ล็อกเขาไว้ก่อนนะคะ มืดฟ้ามัวดินนะคะ มืดฟ้ามัวดิน นะคะ ตกแรงมากเลย นะคะ ขอเปิดไฟก่อน นะคะ นี่นะคะ น้องหมาเขากลัวด้วยนะคะ ไดโว เอ่อ ผู้ใหญ่เขาดูไดไดโวว่าน้ำใจนั่นหรือเปล่า ตอนนี้ รายงานสภาพฝนตกหนักนะคะ น้องหมานี่อยู่เฉยๆ ไม่ต้องหวัดดี ฝนมันตกเห็นไหมมันแรงขนาดเนี้ย ดูเนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ย เพราะว่าเป็นเราของเราเป็นที่ต่ำใช่ไหมคะ ฝนมันตกแรงมาก ไม่ต้อง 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 แม่จะอยู่ตรงนี้ ฝนมันไปไม่ได้ ฟ้ามันร้อง ฟ้ามันร้องอยู่เฉยๆ ค่ะ ต้องอยู่เขาค่ะ เนี่ยตกแรงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เออ ตกแรงค่ะ นี่ต้องเปิดไฟเลยนะคะ เพราะมันมืด เปิดไฟไม่งั้นก็มองไม่ชัดนะคะ ข้างนอกนะคะ อ้ายขาแม่ เขาดึงขาแม่ แม่ หนูก่อนน้ำมันท่วมลูก ปล่อยหนูไม่ได้นะ ปล่อยปุ๊บหนูวิ่งไปเห็นฝนมันตกเห็นไหมเนี่ย ดูน้ำจะไหลเข้ามาทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ รอเก็บใบไม้นะคะ เพราะเราก็ตัดต้นไทรนะคะ เพราะเขายาวยืดนะคะ ฝนตกพอดีเลยค่ะ ใบไม้ก็ยังไม่ทันได้เก็บเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ตกแรงขนาดนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ตกแรงนะคะ น้ำนะคะ เราจะทำเป็นท่ออยู่ตรงนี้นะคะ ให้ไหลไปลงตรงนู้นเลย นี่นะคะ นี่นะคะ นี่น้ำก็รั่วอีกต่างหาก นี่ค่ะจะไหลแบบนี้ค่ะ เคย เคยน้ำท่วมนะคะ เต็มนี่เลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ติดกับคลองค่ะ หนูนั่งเฉยๆลูก เห็นไหมฝนมันตกอะรู้ไหม หนูว่าทำไมต้องเล่นอะ รู้แล้วแม่ก็รู้แล้วว่าฝนมันตก ทำไมอะ ทำไมหนูต้องไอ้นั่นล่ะ ลูก ฮะ อยู่เฉยๆที่พ่อเขาล็อกเรา เดี๋ยวเราวิ่งออกไปเนี่ยเล่นฝนน่ะ แล้วเป็นหวัด เข้าใจยัง เป็นหวัดนะรู้ไหม เคยเป็นหวัดค่ะ น้ำมูกเขาจะไหลนะคะ เขาโดนฝนเนาะ น้ำมูกจะไหล แต่เขาก็ชอบเล่นนะคะ ชอบเล่นนะคะ นี่ค่ะ นั่นกันอีกก็ต้องล็อกไม่งั้นทะเลาะกันนะคะ ดูอะไรฝนมันตกอะ เรารู้ไหม ฝนมันตกอ่ะเห็นไหมคะ นี่เราก็พามาชมนะคะฝนตกนะคะ แต่กลัว นี่ค่ะ ตกแรงค่ะใบน้ำจะไหลจากข้างบนลงมานะคะ นี่ค่ะฝนตกแรงขนาดนี้เลยนะคะในกทมนะคะเขตประเวศฝนตกขนาดนี้นะคะอ่า ไม่ไม่ต้องตามเลยอยู่ตรงนี้เลย อยู่นี่แม่กลัวฟ้า กลัวฟ้าร้องจ้ะ นี่นะคะนู่นนะคะ เย้นี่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 โดนขาแม่ เห็นไหมเนี่ย ลากแล้วโดนขาแม่รู้แล้วหวัดดีหลายรอบแล้วลูกหวัดดีหลายรอบแล้ว เออรู้แล้วหวัดดีหลายรอบยังไม่ปล่อยหรอกหวัดดีก็ไม่ปล่อย ค่ะเขาเขาหวัดดีเขาจะให้ปล่อยนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงนู่นก็นั่นน่ะนั่งนั่งดีๆนะนั่นน่ะนั่งดีๆนะ นี่แม่อยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวฟ้า กลัวน้ำท่วมเข้าใจยัง กลัวน้ำท่วมเข้าใจยังคุณโถ เออคุณโถนี่คุณโถนะคะ คุณโถ คุณโถ เมื่อมองอะไรจ้าคุณโถ นี่นะคะก็เป็นธรรมชาตินะคะฝนตกนะคะเราก็ ฟ้าน้องหมาเขาก็จะกลัวฟ้าร้องนะคะฟ้าร้องนะคะ กลัวนะคะแล้วเขาก็จะไปอยู่อีกมุมหนึ่งที่เขานั่งเฉยๆเลยนะคะ ค่ะ งั้นก็เปียกนั่งเฉยๆก่อนลูกนั่งเฉยๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอเก็บใบไม้อะลูกเฮ้ย น่ะอันนี้หนูก็นั่งเฉยๆด้วย นั่งเฉยๆด้วยนั่นแหละพ่อเขากำลังทำไดโว่อยู่นะคะ กำลังเช็คไดโว่อยู่นะคะเพราะว่าถ้าไม่ดูไดโว่นะคะนะน้ำมันมัน มันก็จะท่วมนะคะเราก็ต้องเช็คไดโว่นะคะให้ดูไดโว่นะคะว่ามี อะไรที่ติดค้างอยู่ในเอตะกร้าเราก็ต้องล้างให้เรียบร้อยนะคะ นี่ดูเขานอนเรียบร้อยไหมคะ คุณโถอะนะคะนอนตรงนี้ก่อนมันเปียกน้ำมันไหลเข้ามาลูกน้ำมันไหลเข้ามา รู้ไหมน้ำมันไหลอะ ดูเปียกทั้งตัวเลยพ่อพ่อเขาเปียกทั้งตัวเลย นี่น้องนะคะ น้องก็ นะ น้องฝนมามันโถกลัวฟ้าร้องน้องฝนตกลงมา เห็นไหม ค่ะ จะรอนะคะผมก็จะหยุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หยุดมาเดี๋ยวก็อากาศอาจจะ หายหายร้อนก็ได้นะคะ นี่นะคะนั่นเป็นถังขยะนะคะเราจะเก็บหาถุงกระสอบนี่ค่ะจะใส่ใบไม้แล้วก็จะตัดใบไม้เพราะว่าฝนตกตกเนี่ยต้องร้อนก็หายแล้วจะตกเอ่อจะตกนะคะจะตัดข้างหลังขออภัยนะคะพูดผิดนะคะ ค่ะก็จะตัดตรงข้างหน้านะคะต้องรอให้ฝนก่อนนะคะข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหมคะยาวไม่กล้าออกไปนะคะ ยาวนะคะ ก็จะตัดอาศัยในกระสอบนี้แหละค่ะ ในกระสอบนี้นะคะ ก็มาชมนะคะหูตกแรงนะคะดูต้นไม้นะคะต้นมือไก่ใบม่วงมะม่วงนะคะก็ มีแต่ใบเยอะแต่ลูกไม่ค่อยเยอะ ต้นสองต้นที่บ้านนู้นนะคะ ไม่เยอะเนี่ยตกเป็นเม็ด นี่นะคะดูดูชมเลยค่ะเดี๋ยวจะจัดการล้างพื้นนะคะถ้าฝนตก ให้ท่านพ่อลูกชายนั่งนั่งก่อนมันปล่อยไม่ได้ค่ะเราต้องล็อกเขาก่อนนะคะเขาชอบปล่อยเขาชอบออกไปวิ่งแล้วมันมันไป วิ่งมาแล้วก็ไม่สบายเป็นหวัดครับหมาเป็นหวัดนะคะรู้ไหมว่าน้ำมูกเขาไหลปุ๊บนั่นนะหมายถึงว่าเขาเป็นหวัดแล้วก็เป็นง่ายด้วยนะคะ เนี่ยค่ะหนุ่มโสดสองเนี่ยนะคะ ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ให้ใครเลยอยู่นี่นะคะยังไม่เคยมีภรรยาเลยนะคะมันของเฉาก๊วยเนี่ยค่ะ ยังไม่เคยมีภรรยาว่าภรรยาเป็นแบบไหนนะคะ ผมผมยังไม่เคยมีภรรยาเลยครับ ผมยังไม่เคยมีภรรยาเลยครับ ผมคอยดูแลพ่อกับแม่อยู่บอกว่า เฉาก๊วยบอกว่าคอยดูแลพ่อกับแม่อยู่ผมกลัวฟ้าร้องผมกลัวฟ้าร้องครับแม่เขาบอกนะ ผมกลัวฟ้าร้องครับแม่นะคะก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะ คลิปยาวแล้วค่ะนี่ค่ะ ให้มาดูนะคะฝนตกนะคะ อ้าวนั่งก็นอนอีกแล้วนะจ๊ะนอนอีกแล้วนะคะ ดูนะฝนตกแรงมากเลยนะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะบุญรักษานะคะพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ